สวัสดีครับวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับคาถาเงินล้าน พระคาถาศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ว่ากันว่าผู้ใดสวดภาวนานี้ด้วยความศรัทธาอย่างแท้จริง จะเปิดทางโชคลาภเงินทองไม่ขาดมือ เรามาเริ่มกันเลยครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นาสังสิโม พรหมา จะมหาเทวา สัพเพยักขา ปะรายันติ ขอเทพเทวาทั้งหลาย ปกป้องข้าพเจ้า จากอุปสรรคทั้งปวง พรหมา จะมหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม ขอพรจากเทวา ส่งลาภเงินทองมาหาข้าพเจ้า มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม ขอให้บุญใหญ่ นำโชคลาภไม่ขาดสาย มาสู่ข้าพเจ้า มิเตพาหุหะติ เงินล้านจงไหลมาไหลมา พุทธ มะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอัตถิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม ด้วยเดชพระปัจเจกพุทธเจ้า ขอให้แสงแห่งโชคลาภ ส่องทางชีวิตของข้าพเจ้า สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหารือรือ ลาภจงมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เร็วทันใจ สวดทั้งหมดนี้วันละสิบจบ ด้วยใจแน่วแน่ แล้วจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ค่อยๆเกิดขึ้นในชีวิต อย่าลืมกดไลค์แชร์บุญ กด Subscribe เพื่อรับบทคาถาเสริมพลังชีวิตอีกมากมาย ขอให้ทุกท่าน รวยรวยรวยด้วยบุญ ด้วยศรัทธา และด้วยความดีที่ท่านสร้าง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นาสังสิโม พรหมา จะมหาเทวา สัพเพยักขา ปะรายันติ ขอเทพเทวาทั้งหลาย ปกป้องข้าพเจ้า จากอุปสรรคทั้งปวง พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม ขอพรจากเทวา ส่งลาภเงินทองมาหาข้าพเจ้า มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม ขอให้บุญใหญ่ นำโชคลาภไม่ขาดสาย มาสู่ข้าพเจ้า มิเตพาหุหติ เงินล้านจงไหลมาไหลมา พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอัตถิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม ด้วยเดชพระปัจเจกพุทธเจ้า ขอให้แสงแห่งโชคลาภ ส่องทางชีวิตของข้าพเจ้า สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหา รือรือ ลาภจงมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เร็วทันใจ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นาสังสิโม พรหมา จะมหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ ขอเทพเทวาทั้งหลาย ปกป้องข้าพเจ้า จากอุปสรรคทั้งปวง พรหมา จะมหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม ขอพรจากเทวา ส่งลาภเงินทองมาหาข้าพเจ้า มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม ขอให้บุญใหญ่ นำโชคลาภไม่ขาดสาย มาสู่ข้าพเจ้า มิเตพาหุหะติ เงินล้านจงไหลมาไหลมา พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอัตถิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม ด้วยเดชพระปัจเจกพุทธเจ้า ขอให้แสงแห่งโชคลาภ ส่องทางชีวิตของข้าพเจ้า สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหารือรือ ลาภจงมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เร็วทันใจ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นาสังสิโมพรหมา จะมหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ ขอเทพเทวาทั้งหลาย ปกป้องข้าพเจ้า จากอุปสรรคทั้งปวง พรหมา จะมหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม ขอพรจากเทวา ส่งลาภเงินทองมาหาข้าพเจ้า มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม ขอให้บุญใหญ่ นำโชคลาภไม่ขาดสาย มาสู่ข้าพเจ้า มิเตพาหุหะติ เงินล้านจงไหลมาไหลมา พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอัตถิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม ด้วยเดชพระปัจเจกพุทธเจ้า ขอให้แสงแห่งโชคลาภ ส่องทางชีวิตของข้าพเจ้า สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหารือรือ ลาภจงมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เร็วทันใจ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นาสังสิโม พรหมา จะมหาเทวา สัพเพยักขา ปะรายันติ ขอเทพเทวาทั้งหลาย ปกป้องข้าพเจ้า จากอุปสรรคทั้งปวง พรหมา จะมหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม ขอพรจากเทวา ส่งลาภเงินทองมาหาข้าพเจ้า มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม ขอให้บุญใหญ่ นำโชคลาภไม่ขาดสาย มาสู่ข้าพเจ้า มิเตพาหุหะติ เงินล้านจงไหลมาไหลมา พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอัตถิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม ด้วยเดชพระปัจเจกพุทธเจ้า ขอให้แสงแห่งโชคลาภ ส่องทางชีวิตของข้าพเจ้า สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหารือรือ ลาภจงมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เร็วทันใจ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นาสังสิโม พรหมา จะมหาเทวา สัพเพยักขา ปะรายันติ ขอเทพเทวาทั้งหลาย ปกป้องข้าพเจ้า จากอุปสรรคทั้งปวง พรหมา จะมหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม ขอพรจากเทวา ส่งลาภเงินทองมาหาข้าพเจ้า มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม ขอให้บุญใหญ่ นำโชคลาภไม่ขาดสาย มาสู่ข้าพเจ้า มิเตพาหุหะติ เงินล้านจงไหลมาไหลมา พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอัตถิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม ด้วยเดชพระปัจเจกพุทธเจ้า ขอให้แสงแห่งโชคลาภ ส่องทางชีวิตของข้าพเจ้า สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหา รือรือ ลาภจงมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ เร็วทันใจ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นาสังสิโม พรหมา จะมหาเทวา สัพเพยักขา ปะรายันติ ขอเทพเทวาทั้งหลาย ปกป้องข้าพเจ้า จากอุปสรรคทั้งปวง พรหมา จะมหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม ขอพรจากเทวา ส่งลาภเงินทองมาหาข้าพเจ้า มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม ขอให้บุญใหญ่ นำโชคลาภไม่ขาดสาย มาสู่ข้าพเจ้า มิเตพาหุหติ เงินล้านจงไหลมาไหลมา พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอัตถิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม ด้วยเดชพระปัจเจกพุทธเจ้า ขอให้แสงแห่งโชคลาภ ส่องทางชีวิตของข้าพเจ้า สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหารือรือ ลาภจงมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เร็วทันใจ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นาสังสิโม พรหมา จะมหาเทวา สัพเพยักขา ปะรายันติ ขอเทพเทวาทั้งหลาย ปกป้องข้าพเจ้า จากอุปสรรคทั้งปวง พรหมา จะมหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม ขอพรจากเทวา ส่งลาภเงินทองมาหาข้าพเจ้า มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม ขอให้บุญใหญ่ นำโชคลาภไม่ขาดสาย มาสู่ข้าพเจ้า มิเตพาหุหติ เงินล้านจงไหลมาไหลมา พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอัตถิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม ด้วยเดชพระปัจเจกพุทธเจ้า ขอให้แสงแห่งโชคลาภ ส่องทางชีวิตของข้าพเจ้า สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหารือรือ ลาภจงมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เร็วทันใจ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นาสังสิโม พรหมา จะมหาเทวา สัพเพยักขา ปะรายันติ ขอเทพเทวาทั้งหลาย ปกป้องข้าพเจ้า จากอุปสรรคทั้งปวง พรหมา จะมหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม ขอพรจากเทวา ส่งลาภเงินทองมาหาข้าพเจ้า มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม ขอให้บุญใหญ่ นำโชคลาภไม่ขาดสาย มาสู่ข้าพเจ้า มิเตพาหุหะติ เงินล้านจงไหลมาไหลมา พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอัตถิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม ด้วยเดชพระปัจเจกพุทธเจ้า ขอให้แสงแห่งโชคลาภ ส่องทางชีวิตของข้าพเจ้า สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหารือรือ ลาภจงมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เร็วทันใจ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นาสังสิโม พรหมา จะมหาเทวา สัพเพยักขา ปะรายันติ ขอเทพเทวาทั้งหลาย ปกป้องข้าพเจ้า จากอุปสรรคทั้งปวง พรหมา จะมหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม ขอพรจากเทวา ส่งลาภเงินทองมาหาข้าพเจ้า มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม ขอให้บุญใหญ่ นำโชคลาภไม่ขาดสาย มาสู่ข้าพเจ้า มิเตพาหุหะติ เงินล้านจงไหลมาไหลมา พุทธ มะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอัตถิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม ด้วยเดชพระปัจเจกพุทธเจ้า ขอให้แสงแห่งโชคลาภ ส่องทางชีวิตของข้าพเจ้า สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหารือรือ ลาภจงมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เร็วทันใจ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นาสังสิโม พรหมา จะมหาเทวา สัพเพยักขา ปะรายันติ ขอเทพเทวาทั้งหลาย ปกป้องข้าพเจ้า จากอุปสรรคทั้งปวง พรหมา จะมหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม ขอพรจากเทวา ส่งลาภเงินทองมาหาข้าพเจ้า มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม ขอให้บุญใหญ่ นำโชคลาภไม่ขาดสาย มาสู่ข้าพเจ้า มิเตพาหุหติ เงินล้านจงไหลมาไหลมา พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอัตถิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม ด้วยเดชพระปัจเจกพุทธเจ้า ขอให้แสงแห่งโชคลาภ ส่องทางชีวิตของข้าพเจ้า สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหารือรือ ลาภจงมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เร็วทันใจ